ภาษาจีนเพื่อการค้าสำหรับหน้าร้าน第六课这个颜色真的很漂亮บทที่ 6 สีนี้สวยมากจริงๆ ตอนที่ 2 จากเว็บไซต์ jiewfudao.com เปิดหนังสือหน้าที่ 72 19 จง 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 แปลว่าชนิดแบบประเภทพันธุ์หมายเหตุ เรียนรู้จงเพิ่มเติมได้ที่ภาษาจีนพื้นฐาน 4 บทที่ 41 19.1 这种这种这一种这一种แปลเหมือนกันนะคะ สองคำนี้น้องเอาคำไหนก็ได้ แปลว่าแบบนี้那种那种那一种那一种แปลเหมือนกันนะคะ แปลว่าแบบนั้น ตัวอย่าง这种这种颜色不适合您这种颜色不适合您这种颜色แปลว่า颜色แปลว่าสี这种แปลว่าแบบนี้ สีแบบนี้不适合ไม่เหมาะกับ您คุณ สีแบบนี้ไม่เหมาะกับคุณ ตัวอย่าง这一种这一种颜色不适合您这一种颜色种เอาใหม่เอาใหม่这一种颜色不适合您แปลเหมือนกันเลยสีแบบนี้ไม่เหมาะกับคุณ这种กับ这一种เนี่ยมันเป็นความหมายเหมือนกันนะก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้ แล้วถามใจพี่จิ๋วพี่จิ๋วถ้าส่วนตัวพี่จิ๋วพี่จิ๋วก็ถนัด这种ถนัด这种มากกว่านะ ตัวอย่าง那种มั่ง那种颜色不适合您那种颜色不适合您那种颜色颜色แปลว่าสี那种แบบนั้นสีแบบนั้น不适合您ไม่เหมาะกับคุณ ตัวอย่าง那一种那一种颜色不适合您那一种颜色不适合您สีแบบนั้นไม่เหมาะกับคุณแปลเหมือนกัน 19.2哪种哪种哪一种哪一种แปลว่าแบบไหน ตัวอย่าง哪种ตัวอย่างที่หนึ่ง您喜欢哪种您喜欢哪种您คุณ喜欢ชอบ哪种แบบไหน ตัวอย่างที่สอง您要买เสียง3 3 3พี่จูอ่านเป็น2 2 3นะเอาใหม่您要买哪种鞋子您要买哪种鞋子ใครจะอ่านเป็น3 2 3ก็อ่านได้ก็อ่านเป็นว่า您要买哪种鞋子เนี่ยแบบนี้อ่านแบบนี้ก็ได้นะคะมาแปลกันเนาะ您แปลว่าคุณ要แปลว่าต้องการหมายซื้อ哪种鞋子แปล鞋子ก่อน鞋子แปลว่ารองเท้า哪种แบบไหนหรือแปลว่าประเภทไหนก็ได้种แปลว่าแบบแปลว่าประเภทก็ได้นะคะคุณต้องการซื้อรองเท้าแบบไหนคุณต้องการซื้อรองเท้าประเภทไหนตัวอย่างที่3您喜欢哪哪อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง您喜欢哪一种您喜欢哪一种อย่าลืมนะนี่เสียงเบาข้างหลังเป็นเสียง3พี่จูอ่านคืนเสียงเดิมมันเนาะเสียงเดิมมันคือเสียงหนึ่งคือฮวานตัวอักษรตัวนี้มันอ่านว่าฮวานพี่จูถ้าอ่านรวดเดียวพี่จูก็จะอ่านว่า您喜欢哪一种เนี่ย您喜欢哪一种อ่านแบบนี้ก็ได้นะคะ您แปลว่าคุณ喜欢แปลว่าชอบ哪一种แบบไหนตัวอย่างที่สี่哪一种最好哪一种最好แปลว่าแบบไหน最好最แปลว่าที่สุด好แปลว่าดี最好ดีที่สุดแบบไหนดีที่สุด20不错不错不错แปลว่าไม่เลวหรือแปลว่าดีทีเดียวตัวอย่างที่หนึ่ง那件红色的衣服看上去很好，蓝色也不错。那件红色的衣服看上去很好，蓝色也不错。เอามาแปลกันดีกว่า <coughs> 那件红色的衣服แปลหลังเติก่อน衣服แปลว่าเสื้อหรือเสื้อผ้า红色สีแดงเสื้อสีแดง那件ตัวนั้น看上去ดูแล้ว很好พี่จิ๋วแปลว่าโอเคมากใครจะแปลว่าดีมากก็ได้ถ้าไม่แหม่งแต่พี่จิ๋วขอแปลประโยคนี้ว่าโอเคมากนะเสื้อสีแดงตัวนั้นดูแล้วโอเคมาก蓝色蓝色แปลว่าสีน้ำเงินเย่จุดๆก็จุดๆเหมือนกัน不错แปลว่าไม่เลว也不错ก็ไม่เลวเหมือนกันเสื้อสีแดงตัวนั้นดูแล้วโอเคมากสีน้ำเงินก็ไม่เลวเหมือนกันตัวอย่างที่สอง这个产品不错这个产品不错这个产品 <laughs> ออกเสียงผิดชีวิตเปลี่ยนเอาใหม่这个产品产品แปลว่าผลิตภัณฑ์สินค้าพี่จิ๋วลืมไหมยมกเติมเลยนะ เติมแบบบัตรนั้น นี่ เติมเลย <laughs> อ่ะ แปลกัน产品ผลิตภัณฑ์หรือผลิตภัณฑ์สินค้า这个ตัวนี้不错ดีทีเดียว หมายเหตุ เรียนรู้不错เพิ่มเติมได้ที่ภาษาจีนพื้นฐาน 2 บทที่ 25 21 肤色肤色肤色แปลว่าสีผิว ตัวอย่าง您的肤色适合穿红色的衣服。您的肤色适合穿红色的衣服。您的肤色色เดี๋ยวลืมแยกให้ดูเนาะ色แปลว่าสี肤แปลว่าผิว รวมกันแปลว่าสีผิว 肤色สีผิว的ของ您คุณ สีผิวของคุณ适合เหมาะกับ穿穿แปลว่าสวมหรือใส่红色的衣服เสื้อสีแดง สีผิวของคุณเหมาะกับใส่เสื้อสีแดง หรือใครจะแปลว่าสีผิวของคุณเหมาะกับสวมเสื้อสีแดงแปลก็ได้ 22相配相配相配แปลว่า1แมทกันเข้ากันวงเล็บไปก็คือมีกันหรือไม่มีกันก็ได้ดูบริบทนะ2แปลว่าเหมาะสมกันนะวงเล็บแบบเป็นคู่和จุดจุด相配和相配แปลว่าแมทกับเข้ากับหรือแมทกันกับเข้ากันกับดูตัวอย่างดีกว่า ตัวอย่างแปลว่าแมทกันเข้ากันเนาะ这些颜色很相配这些颜色很相配这些颜色这些颜色颜色แปลว่าสี这些แปลว่าพวกนี้สีพวกนี้很相配แมทกันมากหรือเข้ากันมากสีพวกนี้แมทกันมากสีพวกนี้เข้ากันมากตัวอย่างแปลว่าเหมาะกัน你们很相配你们很相配你们แปลว่าพวกคุณ很แปลว่ามากใช่ไหมอะไรมากล่ะ相配เหมาะสมกันมากเอาไว้ชมลูกค้าเวลามากันเป็นคู่เนาะพวกคุณเหมาะสมกันมาก ตัวอย่างโครงสร้าง和จุดจุด相配นะมาดูตัวอย่างที่1กัน那双鞋子和这件衣服不相配那双鞋子和这件衣服不相配มาลองแปลดู那双鞋子鞋子แปลว่ารองเท้า那双คู่นั้น和这件衣服不相配和จุดจุด相配แปลว่าแมทกับเข้ากับทีนี้ไม่มีคำว่าปู้ก็จะกลายเป็นไม่แมทกับไม่เข้ากับ这件衣服เสื้อตัวนี้ 衣服แปลว่าเสื้อ这件แปลว่าตัวนี้ รองเท้าคู่นั้นไม่ match กับเสื้อตัวนี้ รองเท้าคู่นั้นไม่เข้ากับเสื้อตัวนี้ หรือที่เราอธิบายเมื่อกี้คำศัพท์เมื่อกี้ ว่า和จุดๆ相配แปลว่า match กันกับเข้ากันกับก็ได้ ดังนั้นเราอาจจะแปลว่า รองเท้าคู่นั้นไม่ match กันกับเสื้อตัวนี้ รองเท้าคู่นั้นไม่เข้ากันกับเสื้อตัวนี้ แบบนั้นก็ได้เราจะแปลแบบนั้นก็ได้ ตัวอย่างที่สอง我觉得红色的和您的肤色很相配。我觉得红色的和您的肤色很相配。我แปลว่าฉัน觉得แปลว่าหรือ觉得觉得มันจะเป็น觉得觉得แปลว่ารู้สึกว่า红色的เนี่ยอันเนี้ยถ้าใครไม่เรียนพื้นฐานมาเนี่ยนะก็จะไม่ค่อยเข้าใจ红色的เนี่ยมันมาจากโครงสร้างชื่อ红色的เนี่ย ก็คือมาจากโครงสร้างชื่อจุดๆๆ的เป็นการเน้นตัวเนี้ย เน้น红色แปลว่าสีแดงเพราะฉะนั้น的ไม่จำเป็นต้องแปลออกมาก็ได้เพียงแต่ว่ามันทำหน้าที่เน้นว่าเป็นตัวสีแดง กับ2ถ้าเราจะแปลให้แปลหลังเตอะในฐานที่เข้าใจอย่างสมมติว่ากรณีประโยคนี้สมมติเขาพูดถึงเสื้อผ้า สมมติพูดถึงเสื้อผ้าคุณอาจจะแปลได้ว่าฉันรู้สึกว่าเสื้อตัวสีแดงอะไรอย่างเงี้ยหรือฉันรู้สึกว่าตัวสีแดง สมมติคุณจะแปลว่าฉันรู้สึกว่าตัวสีแดง和จุดๆ相配แมทกับเข้ากับ您的肤色สีผิวของคุณเหินแปลว่ามากเนี่ยฉันรู้สึกว่าตัวสีแดงแมทกับสีผิวของคุณมากจะแปลอย่างเงี้ยก็ได้ แต่คุณต้องรู้นะว่าหลังเตอะของคุณเนี่ยคืออะไรเข้าใจไหมสมมติคุณค้าขายอยู่พี่จุ๋มไม่รู้ว่าสมมติว่ามันจะเป็นเสื้อถ้าเป็นเสื้อคุณอาจจะใช้ว่าตัวก็ได้ อย่างเงี้ยเป็นต้นแต่พี่จิ๋วอะรู้สึกว่าไวยากรณ์มันจะลึกไปแล้วสำหรับพวกคุณอะ ให้พวกคุณรู้ไว้แล้วกันว่า红色的แปลว่าเขาเน้นเตอะตรงเนี้ยไว้เน้นสีแดงไม่จำเป็นต้องแปลเตอะออกมาก็ได้จะแปลอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยมันจะง่ายสำหรับคนที่เพิ่งมาแบบครูพักลักจำนะแต่สำหรับใครที่มาจากภาษาจีนพื้นฐานน่ะคุณจะเข้าใจในสิ่งที่พี่จิ๋วพูดน่ะเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นใครมาแบบครูพักลักจำมาแบบเร่งด่วนมาเนี่ยคุณก็รู้ไว้ว่าเตอะตัวนี้ทำหน้าที่ว่ามันเน้นตัวหงเซอร์ละกัน เรามีเวลาให้ไปเรียนภาษาจีนพื้นฐาน จะได้เข้าใจเอาไปใช้ได้จริงเนาะไปต่อยอดอย่างอื่นได้นะ แปลรวมฉันรู้สึกว่าสีแดงแมทกับสีผิวของคุณมากฉันรู้สึกว่าสีแดงเข้ากับสีผิวของคุณมาก 23试试试试试试แปลว่าลองดูหรือแปลว่าลองเฉยๆก็ได้ดูบริบท มาดูตัวอย่างที่1กัน我要试试这件衣服我要试试这件衣服我ฉัน要ต้องการ试试ลอง这件衣服เสื้อตัวนี้ฉันต้องการลองเสื้อตัวนี้ หรือคุณจะแปลคอมก็ได้เช่นฉันต้องการลองเสื้อตัวนี้ดู อย่างเงี้ยจะแปลอย่างเงี้ยก็ไม่ผิด ก็ไม่ผิดแต่ถ้าไม่ถนัดคอมก็แปลคำว่าลองคำเดียวเฉยๆ ต่อไปตัวอย่างที่2您可以试试您可以试试您แปลว่าคุณ可以试试可以ตัวนี้แปลว่าจุดๆได้试试แปลว่าลองดูได้ค่ะถ้าเป็นผู้หญิงนะ คุณลองดูได้ค่ะคุณลองได้ค่ะถ้าเป็นผู้ชายก็ครับไปว่ากันไป หมายเหตุเรียนรู้ไวยากรณ์การซ้ำคำ动词重叠และคำศัพท์ชื่อ试试เพิ่มเติมได้ที่ภาษาจีนพื้นฐาน2บทที่19ค่ะ24镜子镜子镜子แปลว่ากระจกตัวอย่าง我觉得红色的和您的肤色很相配您可以试试镜子在这里我觉得红色的和您的肤色很相配您可以试试镜子在这里我แปลว่าฉัน觉得แปลว่ารู้สึกว่า红色的สีแดง和จุดๆ相配เข้ากับแมทกับประโยคนี้พี่จุแปลว่าเข้ากับ เข้ากับอะไร您的肤色สีผิวของคุณ很มาก您คุณ可以试试可以แปลว่าจุดๆได้试试แปลว่าลองดูอ่ะลองดูได้镜子กระจก在这里在这里แปลว่าอยู่ตรงนี้ ฉันรู้สึกว่าสีแดงเข้ากับสีผิวของคุณมากคุณลองดูได้ค่ะกระจกอยู่ตรงนี้ หมายเหตุเรียนรู้โครงสร้างชื่อจุดๆเติมเพิ่มเติมได้ที่ภาษาจีนพื้นฐาน3บทที่36กระโดดเข้าไปดูหน่อย ใครจำเป็นที่จะต้องเอาเนี่ยรายวิชาเนี้ยเรารีบใช้พี่จุก็แนะนำว่าก็กระโดดเข้าไปดูไอ้บทนี้หน่อยก็จะได้รู้สึกว่าอ๋ออ๋ออ๋อมากขึ้นในเชิงของไวยากรณ์นะ25漂亮漂亮漂亮แปลว่าสวย ตัวอย่างที่หนึ่ง您很漂亮您很漂亮您แปลว่าคุณ很漂亮漂亮แปลว่าสวย很มากคุณสวยมาก ตัวอย่างที่สอง这件衣服真漂亮这件衣服真漂亮这件衣服衣服แปลว่าเสื้อหรือเสื้อผ้า这件ตัวนี้真漂亮漂亮แปลว่าสวย真จริงๆเสื้อตัวนี้สวยจริงๆ26褪色褪色褪色แปลว่าสีตก这个颜色真的很漂亮会褪色吗这个颜色真的很漂亮会褪色吗这个颜色แปลว่าสีนี้真的很漂亮แปล漂亮ก่อนแล้ว漂亮ก่อนแปลว่าสวย很มากสวยมาก真的จริงๆสีนี้สวยมากจริงๆ会会คำนี้ว่าจะนะประโยคนี้แปลว่าจะ会色褪色会褪色吗จะสีตกไหมหมายเหตุเรียนรู้会และความแตกต่างระหว่าง会能และ可以เพิ่มเติมได้ที่ภาษาจีนพื้นฐาน2บทที่24ค่ะ27不会的不会的不会的แปลว่าไม่นะไม่หรอก ตัวอย่าง这个颜色真的很漂亮会褪色吗这个颜色真的很漂亮会褪色吗这个颜色แปลว่าสีนี้真的很漂亮สวยมากจริงๆ会褪色吗จะสีตกไหม不会的不会的แปลว่าไม่นะคะไม่นะคะไม่หรอกค่ะไม่หรอกครับได้หมดเปิดหนังสือหน้าที่76ค่ะคำศัพท์เพิ่มเติมสีอ่านตาม2รอบนะ红色红色红色แปลว่าสีแดง粉红色粉红色สีชมพู蓝色蓝色สีน้ำเงิน天蓝色天蓝色สีฟ้า绿色绿色แปลว่าสีเขียว浅绿色浅绿色สีเขียวอ่อน浅แปลว่าอ่อนนะ白色白色สีขาว黑色黑色สีดำ 灰色灰色灰色แปลว่าสีเทา橙色橙色สีส้ม黄色黄色黄色แปลว่าสีเหลือง金色金色สีทอง棕色棕色สีน้ำตาล紫色紫色สีม่วง银色银色สีเงิน米黄色米黄色สีกากี คำศัพท์เพิ่มเติมสีผิว白皮肤白皮肤皮肤แปลว่าผิว白แปลว่าขาวผิวขาว黄白皮肤黄白皮肤黄แปลว่าเหลือง白แปลว่าขาว黄白皮肤ก็แปลว่าผิวขาวอมเหลือง双色皮肤双色皮肤双แปลว่าคู่色แปลว่าสี皮肤แปลว่าผิวผิวสองสีหรือผิวดำแดงนะคะ棕褐皮肤棕褐皮肤แปลว่าสีน้ำตาลผิวสีน้ำตาลเข้มผิวสีแทนนะคะ黑皮肤黑皮肤แปลว่าผิวดำ白里透红的皮肤白里透红的皮肤白里透红的皮肤แปลว่าผิวขาวอมชมพูหรือ皮肤白里透红皮肤白里透红白里透红เนี่ยแปลว่าขาวอมชมพูนั่นเองนะ皮肤แปลว่าผิว เปิดหนังสือหน้าที่64ค่ะ
课文มาดูบทเรียนกัน บทสนทนาค่ะ ระหว่าง顾客กับ服务员顾客ก็คือระหว่างลูกค้ากับคนขายนั่นเอง อ่านตามนะ服务员能过来一下吗服务员能过来一下吗服务员คือน้องคนขาย พี่จิ๋วแปลว่าน้องคนขายนะ能过来一下吗พี่จิ๋วแปล能จุดๆๆแปลว่าได้能จุดๆมาแปลว่าได้ไหมอย่างนี้ก็ได้นะ过来一下มานี่หน่อยได้ไหมคะ请稍后请稍后กรุณารอสักครู่ค่ะ ลูกค้าบอกว่า好的好的โอเคค่ะ服务员您好有什么需要帮忙吗？您好，有什么需要帮忙吗？您好 สวัสดีค่ะ有什么需要帮忙吗จำได้ไหมเคยเรียนแล้วเนาะสำนวนนี้有什么มีอะไร需要ต้องการให้帮忙ช่วยมาไหมคะ มีอะไรต้องการให้ช่วยไหมคะ หรือสวัสดีค่ะต้องการให้ช่วยอะไรไหมคะสำนวนเดียวกัน顾客ลูกค้า我想买这件衣服我想买这件衣服我ฉัน想买อยากซื้อ这件衣服เสื้อตัวนี้服务员พนักงานขายบอกว่า您真有眼光这是前两天刚来的新款您喜欢什么颜色？您真有眼光，这是前两天刚来的新款。您喜欢什么颜色？您真有眼光แปลว่าคุณมีสายตาเฉียบแหลมจริงๆ这是นี่เป็น前两天刚来的新款แปลหลัง的ก่อน นี่เป็น新款แบบใหม่的ที่刚来เพิ่งมา前两天เมื่อ2วันก่อน您คุณ喜欢ชอบ什么颜色สีอะไรคุณชอบสีอะไร顾客บอกว่า那件红色的衣服看上去很好，蓝色也不错。那件红色的衣服看上去很好，蓝色也不错。那件红色的衣服แปลว่าเสื้อสีแดงตัวนั้น看上去ดูแล้ว很好โอเคมากหรือดีมาก蓝色สีน้ำเงิน也ก็จุดๆเหมือนกัน不错ก็ไม่เลวเหมือนกัน服务员คนขายบอกว่า我觉得红色的和您的肤色很相配，您可以试试，镜子在这里。我觉得红色的和您的肤色很相配，您可以试试，镜子在这里。我觉得ฉันรู้สึกว่า红色的สีแดง和จุดๆ相配เหมาะกับหรือเข้ากับ您的肤色สีผิวของคุณ很มาก您可以试试คุณลองดูได้ค่ะ镜子กระจก在这里อยู่ตรงนี้ 顾客谢谢这个颜色真的很漂亮会褪色吗谢谢这个颜色真的很漂亮会褪色吗谢谢ขอบคุณค่ะ这个颜色สีนี้แปลรวบนะสีนี้真的很漂亮สวยมากจริงๆ会褪色吗จะสีตกไหม服务员หรือคนขายบอกว่า不会的不会的不会的แปลว่าไม่นะคะหรือไม่นะครับหรือไม่หรอกค่ะไม่หรอกครับ顾客ลูกค้าบอกว่า那么我买这件那么我买这件那么ถ้างั้น我ฉัน买ซื้อ这件ตัวนี้ถ้างั้นฉันซื้อตัวนี้ อยู่บ้านทบทวนนะคะ เมื่อทบทวนคำศัพท์พอได้แล้ว ให้เปิดดูคลิปภาษาจีนเพื่อการค้าสำหรับหน้าร้านบทที่ 7 ตอนที่ 1 ต่อได้เลยค่ะ ถ้าสามารถเยี่ยมชมเนื้อหาภาษาจีนอื่น ๆ ที่น่าสนใจได้ที่ www.jiewfudao.com สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ